ครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะฮะชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเซมบูบอลเต็งเหมือนเคยนะครับกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลรายวันนะฮะซึ่งก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าช่วงนี้นี่บอลลีกใหญ่ๆเขายังไม่เริ่มกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของบอลโอลิมปิกแล้วก็ ฟุตบอลลีกรองๆนะครับให้ได้เก็บกินไปก่อนละกันวันนี้ครับผม4คู่จาก4ลีกนะครับทั้งฟุตบอลสวีเดนบอลเดนมาร์กบอลสวิสบอลสกอตแลนด์ที่ผมคัดมาอย่างละลีกเลยนะก็เดี๋ยวพาดูแล้วกันนะครับว่าน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะฮะในวันนี้และแน่นอนนะครับกิจกรรมทายผลสกอร์ของผมเนี่ยคลิปนี้ยังมีเหมือนเคยยังไงรอติดตามกติกาในช่วงท้ายคลิปนะครับแต่ก่อนอื่นครับฝากก่อนเลยนะครับผมสำหรับท่านที่หลงเข้ามาครั้งแรกครับฝากกดติดตามกด Subscribe กันไว้สักหน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเซียนบูบอลเต็งนะครับและที่ไม่ฝากไม่ได้เลยคือ LINE แอดครับผม @บอม88นะครับแอดมาได้นะฮะพูดคุยเรื่องฟุตบอลทีเด็ดรายวันประจำวันกันได้นะครับและแนะนำเลยนะให้สมัคร VIP กับผมเพราะเดี๋ยวจะได้ลุ้นเงินหมื่นทุกวันในคลิป YouTube ตรงนี้นะครับบอกเลยว่าคุ้มสุดๆเชื่อผมเถอะนะสมัครกันไว้ได้แล้วกันนะครับแอดไปได้เลยที่ LINE @บอม88นะครับคราวนี้มาดูฟุตบอลวันนี้บ้างดีกว่านะฮะผมเริ่มคู่แรกผมขอเรียงตามเวลาเลยแล้วกันเนาะเอาคู่เตะเร็วสุดครับเวลาทุ่มตรงฟุตบอลสวีเดนออสเวนครานครับเยอร์กาเด้นเปิดบ้านเจอโกเตบอกนะครับผมทางฝั่งเยอร์กาเด้นปัจจุบันเป็นรองจ่าฝูงครับ16นัดมี34แต้มยิง31เสีย15ประตูได้เสียบวก16นะครับจริงๆเยอร์กาเด้นนี่แข่งน้อยกว่ามาโมทีมจ่าฝูง1นัดนะครับตามอยู่4แต้มถ้าวันนี้เก็บ3แต้มได้นี่คือจี้จ่าฝูงแต้มเดียวนะครับส่วนทางฝั่งโกเตเบิร์กครับผม ตอนนี้ปัจจุบันรั้งอยู่ที่14ครับหรือว่าอันดับ3นับจากบ๊วยนะครับ16นัดมี18คะแนนฮะยิง18เสีย26ประตูได้เสียติดลบอยู่8ลูกซึ่งผลงานเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับเยอร์กาเด้นจบที่4ครับโกเตเบิร์กจบที่13นะครับ ผลงานก็ค่อนข้างชัดเจนว่าต่างกันนะฮะเยอร์กาเด้นนี่เป็นทีมระดับหัวตารางนะครับแต่ว่าแมตช์ล่าสุดนะครับผมทางฝั่งของเยอร์กาเด้นนี่แพ้มานะในฟุตบอลทั่วยุโรปนะครับยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะฮะแต่ถึงแพ้ก็เข้ารอบนะฮะนั่นหมายความว่าจริงๆแมตช์ที่แล้วเนี่ยพวกเขาก็มีการเก็บเนื้อเก็บตัวกันพอสมควรเพื่อมาใส่เต็มที่ในเกมลีกวันนี้นั่นเองนะครับและที่น่ากลัวมากๆของเยอร์กาเด้นคงเห็นจะเป็นเกมในบ้านนะครับผม6เกมเหย้าล่าสุดในทุกรายการฮะชนะไป5แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองขณะที่โกเตเบิร์กครับผมช่วงหลังๆนี่ฟอร์มสวิงไปสวิงมานะครับแพ้บ้างชนะบ้างเสมอบ้างแต่ว่าในส่วนของเกมเยือนครับผม5นัดหลังสุดเนี่ยเพิ่งจะมาชนะคู่แข่งได้แมตช์ล่าสุดนะครับที่บุกไปชนะฮามาบี้1-0หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเขาไม่ชนะใครในเกมเยือนมา5เกมติดต่อกันนะครับจากการเสมอ1และแพ้ไปถึง4โอ้ถือว่าเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับและการเจอกับเยอร์กาเด้นนะครับผมเมื่อ ฤดูกาลที่แล้วนี่บ้านใครบ้านมันนะก็โกเตเวิร์กเล่นในบ้านชนะ 2-1 นะครับเยอร์กาเด้นเล่นในบ้านเนี่ยชนะ 0 ส่วนการเจอกันในฤดูกาลปัจจุบันนะครับผมก็เป็นเยอร์กาเดนครับที่บุกไปถล่มเอาชนะโกเตเบิร์กมาได้ก่อนนะครับ4-1 ก็ถ้าพูดถึงสถิติครับเยอร์กาเดนนี่ขี่โกเตเบิร์กมิดเลยนะครับยิ่งเกมในบ้านนี่ยิงแล้วใหญ่ครับ10 โอ้โห 15 นัดหลังสุดครับที่เยอร์กาเดนเนี่ยเจอกับโกเตเบิร์กในบ้านของตัวเองนะครับผมนับตั้งแต่ปี 2012 เป็นต้นมาครับไม่เคยแพ้แม้แต่เกมเดียวครับแถมหนักไปทางชนะด้วยซ้ำไปนะฮะ head to head นี่ข่มมิดเลยครับแถมสภาพความพร้อมวันนี้ถือว่าดีเยี่ยมอีกด้วยนะครับผมจะไม่มีเป็นแค่ทางด้านของปีโอเตอร์โยฮันสันนะครับกองกลางสวีเดนเป็นแค่รายเดียวที่เจ็บหัวเข่านะฮะนอกนั้นที่ลงสนามก็ยังครบครันครับผมโดยเฉพาะนักเตะใหม่ที่เพิ่งย้ายมาฤดูกาลนี้อย่างเดนิสฮัมเมดนะครับผมที่เป็นดาวยิงจากเขามาครับหมดสัญญาแล้วก็เยอร์กาเดนเนี่ยดึงตัวมาร่วมทีมน่าสนใจครับว่าฤดูกาลนี้เนี่ยจะโชว์ฟอร์มดีแค่ไหนขณะที่ตัวเก่าๆอย่างซาโบวิช ดรามุส ชูเลอร์นะฮะรวมไปถึงทางด้านของกุสตาฟ วิคเคียมอะไรพวกเนี้ยที่เป็นตัวเก่าๆตัวหลักๆของทีมก็ยังอยู่กันครบนะครับไม่ได้ย้ายออกไปไหนด้วยรวมไปถึงนักเตะดาวรุ่งญี่ปุ่นวัย 18 ปีครับที่อยากให้จับตามองมากๆนะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายคือเคตะโคซุกินะฮะก็คาดว่าวันนี้จะได้ลงสนามด้วยเช่นกันครับผมขณะที่โกเตเบิร์กครับวันนี้ก็ยังคงไม่มีทางด้านของ พอนตัสดาวเบิร์กนะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมที่ยังบาดเจ็บอยู่นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรครับโดยเฉพาะกองกลางทีมชาติอาร์เบเนียอย่างอับนอร์มูโคลี่นะฮะวันนี้ก็น่าจะพร้อมลงสนามช่วยทีมได้ปกตินะครับโดยรวมโกเตเบิร์กบอกตรงว่าผมไม่ค่อยรู้จักนักเตะเยอะนะฮะอาจจะไม่พูดถึงมาก จริงๆแล้วเนี่ยเยอร์กาเดนก็แทบไม่รู้จักเหมือนกันนะ แต่สิ่งที่ผมรู้แน่ๆครับคือเยอร์กาเดนเนี่ยเกมในบ้านดีมากครับแล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยสถิติการเจอกับโกเตเบิร์กนี่โอ้โหยิ่งดีมากเข้าไปใหญ่ครับยิงประตูเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับแล้ววันนี้เล่นในบ้านด้วยอ่ะผมว่ามันไม่มีเหตุผลใดเลยนะที่เยอร์กาเดนเนี่ยจะไม่ชนะโกเตเบิร์กในวันนี้นะครับเกมในบ้านครับแมตช์ที่แล้วที่เล่นฟุตบอลถ้วยก็เก็บตัวเยอะด้วยครับผมดังนั้นสภาพความสดความฟิตของนักเตะก็ไม่ได้หนีกันครับแถมถ้าต่อรองเปิดมาเนี่ยถูกนะครับผมต่อเป็นแค่ครึ่งควบลูกเท่านั้นครับแค่1เมล็ดเด็ดดวงใจก็รับประทานแล้วนะครับผมว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมจะไปลองโกเตเบิร์กนะสำหรับคู่นี้นะครับก็อยู่เจ้าบ้านเยอร์กาเด้นตามกระแสไปแล้วกันนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในทีเด็ดประจำวันได้เลยนะในความคิดของผมนะครับคู่นี้จัดไปนะที่เจ้าถิ่นในราคาต่อครึ่งควบลูกนะครับโอเคคราวนี้มาดูกันต่อครับที่ฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีกานะครับผมเวลา 3 ทุ่มตรงฮะ FC โคเปนเฮเกนครับแชมป์เก่าเปิดบ้านเจอกับแรนเดอร์ FC นะครับซึ่งจริงๆบอกว่าแชมป์เก่าก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะเพราะฤดูกาลที่แล้วนี่มิจิแลนด์ได้แชมป์นะครับแต่คือโคเปนเฮเกนนี่เขาเป็นขาประจำได้แชมป์บ่อยสุดนะประมาณนี้ละกันนะครับฤดูกาลก่อนนี่ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับผมจบเป็นอันดับ 3 เลยนะส่วนทางด้านของ Randers FC ครับฤดูกาลก่อนนี่จบที่ 10 เลยนะครับผมแล้วก็มีแค่ 12 ทีมนะสำหรับลีกเดนมาร์กนะครับซึ่งณขณะนี้เนี่ยลีกเดนมาร์กก็เพิ่งเปิดไปได้แค่ 2 นัดเท่านั้นนะครับทั้งคู่ผลงานดีครับชนะ 2 นัดรวดด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าแรนเดอร์เนี่ยก็จะดีกว่าในเรื่องของประตูได้เสียตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงครับ2นัดมี 6 แต้มยิง 6 เสีย 3 ประตูได้เสียบวก 3 นะครับ ขณะที่ FC โคเปนเฮเกนครับ2นัดมี 6 แต้มครับยิง 5 เสีย 2 ประตูได้เสียบวก 3 เท่ากัน แต่ว่าประตูยิงเนี่ยได้น้อยกว่าเรนเดอร์นะครับโดย 2 นัดแรกเนี่ยทางด้านของเรนเดอร์ครับก็มีเอาชนะวีบอก 3-1 ในบ้านนะฮะแล้วก็บุกไปชนะทางด้านของเวลเย่นะครับผมได้ 3-2 ขณะที่ FC โคเปนเฮเกนนะครับผมพวกเขาเปิดด้วยการบุกไปชนะลิงบี้ 2-0 นะครับตามด้วยเปิดบ้านเอาชนะอาฮูสได้ 3-2 แล้วก็มีฟุตบอลถ้วยเข้ามาแทรกด้วยนะครับในส่วนของยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะฮะรอบ qualify ซึ่งทางด้านของโคเปนเฮเกนก็เข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาชนะสโมสรจากยิบรอลตาไปโดยเฉพาะแมตช์ล่าสุดที่เปิดบ้านถล่มไป 5-1 เลยนะครับผมก็ถือว่าเกมรุกยังดุดันเหมือนเคยนะครับแต่ถึงกระนั้นเองครับสถิติของ FC โคเปนเฮเกนในการเจอกับ Randers FC ยังถือว่าข่มมิดเลยนะครับผมโดย 3 เกมหลังสุดที่เจอกันนะโคเปนเฮเกนเอาชนะได้ทั้ง 3 เกมเลยครับแถมยิงประตูใส่เรนเดอร์เนี่ยไม่น้อยกว่านัดละ2ประตูทุกเกมเลยนะฮะถือว่ายิงเยอะด้วยครับแถมสภาพความพร้อมวันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับผมตัวเจ็บเนี่ยเป็นตัวสำรองทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าผู้เล่นตัวหลักครับผมอย่างดิโอโก้กอนคาเวสอันนี้กองกลางตัวหลักของทีมเลยนะฮะรวมถึงกองหน้าอย่างโอรี ออสคักซันอันนี้ก็เป็นกองหน้าทีมชาติไอร์แลนด์วัย 19 ปีดาวยิงของทีมนะครับรวมไปถึงทางด้านของโมฮัมเหม็ดเอลยูนูซี่อันนี้เรารู้จักกันอยู่แล้วนะฮะทีมชาตินอร์เวย์เคยเล่นอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันด้วยนะครับผมที่พูดมาทั้งหมดนี้ตัวหลักของทีมพร้อมลงสนามได้ทั้งสิ้นนะครับทุกตำแหน่งวันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมสำหรับ FC โคเปนเฮเกนขณะที่ทางด้านของ Randers FC ยอมรับตรงๆครับผมก็ไม่รู้จักนักเตะของพวกเขาเหมือนกันแต่รู้แค่ว่ามีตัวใหม่ที่ย้ายเข้ามาแล้วก็น่าสนใจเลยครับก็คือนอร์แมนแคมเบลครับนักเตะทีมชาติจาเมกาวัย 24 ปีแถมได้ Man of the Match เมื่อแมตช์ที่แล้วที่ชนะวีบอก 3-1 ด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะของจริงหรือเปล่ายืนระยะได้นานแค่ไหนนะครับตัวหลักอีกหนึ่งตัวครับนักเตะไนจีเรียอย่างสตีเฟนโอเดนะฮะของทีมก็ยังอยู่กับทีมต่อไปนะครับผมตัวนี้เป็นตัวหลักเลยแต่ถ้าพูดถึงภาพรวมครับไม่บอกก็คงรู้นะครับว่าโคเปนเฮเกนเป็นต่ออยู่พอสมควรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศักยภาพทีมแถมการได้เล่นในบ้านด้วยนะครับผมก็ยังมองว่าโคเปนเฮเกนดูดีกว่าเยอะครับเกมในบ้านยังไงก็ไว้ใจได้เสมอครับผมเจอกับ Randers FC ที่แบบเจอกันทีไรช่วงหลังๆโคเปนเฮเกนนี่กดยับตลอดนะครับวันนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับโคเปนเฮเกนเอาชนะได้อย่างแน่นอนนะฮะอยู่ที่ว่าจะยิงกี่ลูกเท่านั้นเองครับอัตราต่อรองเปิดมาก็ถือว่าน่าลงทุนครับทางด้านของเจ้าถิ่นต่อแค่ลูกเดียวเท่านั้นเองผมว่ายังไงก็ไม่มีเสียนะฮะมีแต่เจ้ากระเจี๊ยะเพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรใส่โคเปนเฮเกนเจ้าถิ่นไปแล้วกันนะครับในราคาต่อ1ลูกถ้วนขอเป็นราคานี้เท่านั้นนะครับจะได้ไม่เสี่ยงเกินไปนะฮะเรายิ่งดูผลงานการลงทุนของโคเปนเฮเกนนะครับผม 6-7 แมตช์หลังสุดนี่กินเกือบทุกเกมนะผมยิ่งมั่นใจอ่ะคู่นี้ยืนยันคำเดิมครับอยู่เจ้าถิ่นนะฮะ ถัดมาครับคราวนี้รอบ 3 ทุ่มครึ่งไปดูฟุตบอลสวิตเซอร์แลนด์ซูเปอร์ลีกกันบ้างครับคู่นี้บิ๊กแมตช์เลยนะฮะยังบอยเบิร์นครับเปิดบ้านเจอกับ FC ซูริกนะครับผมซึ่งยังบอยก็เป็นแชมป์เก่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยนะครับจะว่าไปนี่ ในช่วง 7 ฤดูกาลหลังสุดนี่ยังบอยแกเก็บไป 6 ฤดูกาลเลยนะฮะแทบจะเรียกได้ว่าเหมาตลอดเลยนะครับขณะที่ซูริกก็เป็นหนึ่งในทีมที่มาคั่นกลางของยังบอยในช่วง 7 ฤดูกาลหลังนั่นแหละเอาง่ายๆ 7 ฤดูกาลหลังครับยังบอยได้แชมป์ไป 6 ซูริกได้แชมป์ไป 1 นะครับแต่ฤดูกาลก่อนนี่เป็นของยังบอยนะฮะ ส่วนผลงานในฤดูกาลปัจจุบันครับเปิดมาได้แค่ 2-3 เกมเท่านั้นนะครับผมยังบอยผลงานไม่ดีครับไม่น่าเชื่อครับว่าแชมป์เก่าฮะ3แมตช์แรกยังเก็บแต้มไม่ได้เลยแม้แต่คะแนนเดียวนะครับแพ้รวดครับให้กับเซนต์แกเลน 0-4 แพ้เซอร์เวต 1-3 แพ้ซียง 1-2 ครับโอ้โหนี่แพ้เยอะด้วยนะฮะขณะที่ซูริกครับ2แมตช์แรกเปิดมาเนี่ยชนะ2เกมรวดเลยนะครับผลงานดีครับผมมาสวยนะฮะแถมผลงานในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกก็ผ่านเชลเบิร์นของไอร์แลนด์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับดูแล้วก็น่าจะไปได้ยาวนะครับผมแหมผลงานฤดูกาลนี้มาดูดีกว่าทางด้านของยังบอยนะฮะแถม head to head นะครับการเจอกันของทั้ง2ทีมนะฮะ5แมตช์หลังสุดก็ไม่น่าเชื่อนะครับซูริกผลงานดีกว่ายังบอยนะครับเอาชนะได้2เกมครับยังบอยชนะได้แค่เกมเดียวแล้วก็เสมอกันไปทั้งหมด2เกมนะฮะซึ่งจะว่าไปแล้วผมก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันนะว่าทำไมยังบอยเนี่ยผลงานไม่ดีเลยนะครับทั้งนั้นที่ตัวหลักๆนี่ก็อยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้าสวิสอย่างเคดริกอิตเทนอันนี้ดาวยิงของทีมเลยนะฤดูกาลก่อนก็ยังอยู่นะครับหรือว่าจะเป็นตัวรุกของ DR คองโกอย่างเมชักเอเลียนะครับผมก็ยังอยู่ครับลงสนามแมตช์ที่แล้วพร้อมกันด้วยนะฮะโจเอลมอนเตโลดาเรียนเมลอะไรพวกนี้นี่ที่ผมพูดมาคือตัวหลักของฤดูกาลที่แล้วทั้งหมดเลยนะครับผม อยู่กันครบฮะแต่ว่าผลงานนี่คือแบบ อีอย่างว่าเลยตัวเจ็บก็ไม่มีด้วยนะครับผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของฟอร์มการเล่นแล้วล่ะแถมไม่มีเกมบอลถ้วยที่มาเตะคั่นกลางด้วยนะครับในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าพวกเขาก็ได้สิทธิ์เข้ารอบแต่อัตโนมัติอยู่แล้วนะขณะที่ผมแอบมาส่อง FC ซูริกบ้างนะครับตัวหลักของทีมครับกัปตันทีมอย่างเบรเดียน คารัสนิชีนะครับผมโอ้นี้อ่านยากมากเลยชื่อเป็นนักเตะสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมก็เป็น Man of the Match เมื่อแมตช์ที่แล้วด้วยนะครับผมวันนี้ก็ยังอยู่กับทีมครับยังไม่ย้ายไปไหนครับส่วนใหญ่ทีมใหญ่ๆในสวิสเนี่ยมักจะเน้นเสริมทัพมากกว่าที่จะขายนักเตะนะฮะแล้วก็มีชีกกองเด้ครับนักเตะจากกาหน้าเฟอร์นันกูเร่ครับกองหน้าไอวอรี่โคสอันนี้นักเตะใหม่เพิ่งย้ายมาฤดูกาลนี้เลยนะครับรวมถึงทางด้านของมูเนียชูเยียนะครับผมก็เป็นกองหน้าตัวใหม่นะฮะเลือดฝรั่งเศสที่ย้ายมาจาก ลูโดโกเรตนะครับด้วยสัญญายืมตัวฤดูกาลนี้เดี๋ยวก็ต้องดูว่าจะสามารถช่วยอะไรทีมได้มากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งจริงๆดูๆแล้วเนี่ยการเสริมทัพแล้วก็ศักยภาพนักเตะของซูริกเนี่ย เป็นรองทางด้านของยังบอยด้วยซ้ำไปนะแต่คือผลงานยังบอยนี่โอ้โหเปิดมาได้ย่ำแย่สุดๆนะครับผมวันนี้อาจจะต้องวัดใจนิดนึงนะถ้าเกิดใครที่แบบ ชอบยังบอยนะฮะแล้วประเด็นคือมันดันเจอทีมใหญ่ด้วยกันด้วยไงมันก็เลยทำให้แบบ น่าคิดครับว่ายังบอยวันนี้จะผ่านหรือเปล่าครับดูจากผลงานเนี่ยมันช่างสวนทางกับราคาเหลือเกินครับเพราะเลทเปิดมาครับก็แน่นอนครับตามทรงครับบอลเจ้าบ้านนะฮะแชมป์เก่าด้วยนะครับยังบอยต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับแต่ว่าน้ำเต็มแล้วนะฮะณปัจจุบันตอนนี้เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับจะจบเสมอบอลลองเข้าหรือว่ายังบอยจะกลับมาได้แมตช์นี้ครับแหมคิดหนักเหลือเกินครับแต่ดูจากฟอร์มแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเกิดจะกลับมาคงไม่ใช่แมตช์นี้นะฮะต้องมาเจอ FC ซูริกครับเป็นทีมใหญ่ด้วยกันนะครับผมว่าวันนี้ซูริกน่าจะเอาอยู่นะแล้วก็อย่างน้อยที่สุดน่าจะเก็บผลเสมอกลับไปได้นะครับยังบอยผมว่าวันนี้ยังไม่มาอาจจะเก็บได้แค่แต้มเดียวแต่3แต้มยังไม่น่าใช่นะครับเชื่อว่าวันนี้ FC ซูริกน่าจะมาสู้กับยังบอยได้ดีนะฮะแล้วก็เก็บ1คะแนนกลับไปครับคู่นี้จบเสมอกันไปแล้วกันนะฮะ ให้อยู่รองทีมเยือนซูริกราคาครึ่งลูกนะครับสำหรับบอลสวิตเซอร์แลนด์ในค่ำคืนนี้ครับและคู่สุดท้ายครับผมรอบ 4 ทุ่มครึ่งนะฮะไปดูฟุตบอลสกอตแลนด์พรีเมียร์ลีกนัดเปิดสนามกันดีกว่านะครับกลาสโกเซลติกครับผมแชมป์เก่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วและเป็นแชมป์เก่า 3 ฤดูกาลล่าสุดติดต่อกันนะครับจะเปิดบ้านเจอกับคิลมานอกซึ่งขอพูดถึงผลงานฤดูกาลที่แล้วก่อนละกันนะเซลติกอย่างที่ทราบครับพวกเขาเป็นแชมป์นะครับผมแล้วก็ตามด้วยกลาสโกเรนเจอร์ตามเป็นอันดับ 2 ซึ่งก็เป็นทรงนี้มาตลอดแทบจะทุกฤดูกาลอยู่แล้วนะครับส่วนคิลมานอกฤดูกาลที่แล้วถือว่าจบผลงานดีนะครับจบเป็นอันดับ4ครับผมมี51คะแนนแต้มอาจจะห่างเยอะซะหน่อยแต่สำหรับทีมอย่างคิลมานอกนี่ถือว่ามาดีเลยนะฮะสำหรับ ฤดูกาลที่แล้วแต่ล่าสุดผลงานในฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับผมรอบคัดเลือกนี่ไม่ผ่านเซอร์เคิลบรูซนะฮะตัวแทนจากเบลเยียมแพ้ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยครับก็มาโฟกัสกับฟุตบอลลีกได้เต็มที่นะฮะขณะที่เซลติกนี่แกไล่อุ่นเครื่องกับทีมใหญ่ๆเพียบเลยนะครับผมล่าสุดนี่ชนะทั้งเชลซีชนะทั้งแมนซิตี้นะฮะชนะ DC ยูไนเต็ดนะครับของอเมริกาด้วยโอ้โหคือเกมอุ่นเครื่องที่คุณภาพมากเลยนะแล้วดูไปดูมานี่แกไม่ใช่แชมป์บอลลีกอย่างเดียวนะครับฤดูกาลที่แล้วนี่เป็นแชมป์บอลถ้วยด้วยนะฮะเอาชนะเรนเจอร์ไป 1-0 ด้วยนะครับเนี่ยคือเป็นดับเบิลแชมป์ว่างั้นนะครับเซลติกนี่ไม่ธรรมดาครับปีนี้น่าจะมาจริงนะฮะโดยเกมรุกนะครับก็ยังเน้นเป็นนักเตะญี่ปุ่นที่ ย้ายมาเมื่อ 2 ฤดูกาลที่แล้วนะครับผมเพื่อนเก่าชนาธิปทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็นเคียวโกะฟูรุฮาชินะฮะผมรวมถึงทางด้านของไดเซนมาเอดะแล้วก็ริโอฮาตาเตะนะครับผมกองกลางอีก1ตัวโอ้ญี่ปุ่น3ตัวเลยนะครับเนี่ยส่วนกัปตันทีมอย่างคาร์ลัมแม็กเกรเกอร์ครับรวมไปถึงทางด้านของแมตต์โอเรลี่ก็ยังอยู่ด้วยนะครับแมตต์โอเรลี่นี่ฤดูกาลก่อนฮะเป็นดาวซันโวของทีมครับนักเตะวัย 23 ปีติดทีมชาติเดนมาร์กชุดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมยิง 18 จ่าย 13 นะครับผมเมื่อฤดูกาลที่แล้วโอ้โหฟอร์มนี่แบบระเบิดสุดติ่งไปเลยแต่ก็ยังไม่เท่าเคียวโกะฟูรุฮาชินะครับผมที่เป็นดาวซันโวของลีกนะฮะฤดูกาลก่อนยิงไป 27 ลูกครับ ไร้เทียมทานนะคือต้องบอกเลยว่าไร้เทียมทานมากสำหรับกลาสโกเซลติกนะครับถ้าพูดถึงในลีกสกอตแลนด์นะครับซึ่งก็แตกต่างจากคิลมานอกโดย สิ้นเชิงเลยครับอันนี้พูดตรงๆครับผมมันค่อนข้างจะสู้กันไม่ได้นะฮะการเจอกันของทั้งคู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าคิลมานอกอาจจะมีแบบแหมมาสร้างความ สร้างความลำบากใจให้กับเซลติกได้บ้างในบางครั้งนะครับแต่มันจะต้องเป็นเกมที่คิลมานอกเล่นในบ้านครับถ้าเซลติกเล่นในบ้านเมื่อไหร่นี่โอ้บอกเลยครับแทบจะ 100% เต็มครับคิลมานอกนี่ไม่เคยเอาชนะได้เลย 99% เป็นเซลติกเอาชนะได้ด้วยซ้ำไปนะครับและส่วนมากเท่าที่ผมดูชนะด้วยผลต่างสกอร์เกินกว่า2ลูกแทบจะทั้งหมดเลยนะครับวันนี้เซลติกดูดีกว่าเยอะครับแล้วผลงานช่วง pre-season ที่อุ่นเครื่องเนี่ยมันก็เป็นตัวบ่งบอกได้อย่างหนึ่งว่าพวกเขาเอาจริงเอาจังสำหรับฤดูกาลนี้ผมว่ายังไงก็โอ้โหแมตช์เปิดสนามครับมันจะมาเล่นสะดุดสะดุดเสมอหรือแค่เฉือนชนะมันเป็นไปไม่ได้ครับทีมระดับเซลติกครับแถมได้เล่นในบ้านของตัวเองด้วยนะมันดีกว่าคิลมานอกเยอะครับวันนี้ไม่มีแค่เจมส์แมคคาร์ตี้ตัวเดียวที่บาดเจ็บครับนอกนั้นเนี่ยคือพร้อมลงสนามได้หมดแล้วเกม pre-season ผมดูแล้วเขาฟิตมากอ่ะผมพูดเลยว่าเซลติกฟิตนะฤดูกาลนี้อยากให้ติดตามเซลติกไปถึงฤดูกาลดีๆแล้วกันผมว่าน่าจะทำกำไรได้เยอะพอสมควรเลยครับแต่อัตราต่อรองคู่นี้เปิดมาอาจจะต่อแพงสักหน่อยครับค่อนข้างแพงเลยล่ะเปิดมาต่ออยู่ที่2ลูกถ้วนนะครับผมก็อาจจะเสียงแตกนิดนึงนะว่าเซลติกเนี่ยจะยิงได้ทะลุขนาดไหนนะครับส่วนตัวผมมองว่าชนะนะฮะแต่ว่า แหมเอาตรงๆนะคือเกมแรกเกมเปิดสนามครับมันจะยิงกันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอจะแบบระเบิดฟอร์มขนาดนั้นเลยเหรอผมว่าน่าจะยังนะครับผมดูแล้วชนะเต็มที่ก็2ลูกครับคู่นี้โอกาสเชียร์ฟรีค่อนข้างสูงบอกตรงๆเลยแต่ถ้าจะให้ลงทุนผมก็ยังมองว่าคิลมานอกน่าจะดูแล้ว เชียร์สบายใจกว่าแล้วกันเอาอย่างนี้เซลติกชนะแต่ผมไม่เชื่อว่าจะชนะเกินกว่าแต้มต่อนะครับก็จัดไปวันนี้ขอรองทางฝั่งทีมเยือนคิลมานอกแล้วกันนะฮะแพ้แต่แพ้ไม่เกิน2ลูกและโอกาสแพ้2ลูกเป๊ะๆค่อนข้างสูงด้วยนะครับฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะฮะเรียบร้อยนะครับสำหรับ4คู่ในค่ำคืนนี้นะครับผมก็มีเพื่อนๆบอกอยากให้บีสรุปท้ายคลิปใช่ไหมงั้นผมสรุปให้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมให้อยู่ต่อเยอร์การ์เด้นนะครับราคาครึ่งควบลูกครับอยู่ต่อ FC โคเปนเฮเกนราคา1ลูกครับอยู่รอง FC ซูริกครับราคาครึ่งลูกแล้วก็ปิดท้ายด้วย กลั้นใจรองคิลมานอกนะฮะในราคารอง2ลูกถ้วนนะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับทัศนะของ4คู่ในคลิปนี้นะครับผมแต่ว่ากิจกรรมทายผลสกอร์ของผมเราเลือกได้แค่3คู่เนาะเอามาจัดสเต็ปทายผลสกอร์นะครับผมตัดคู่หัวค่ำสุดทิ้งไปแล้วกันก็คือเยอร์กาเด้นกับโกเตเบิร์กนะครับส่วน3คู่ที่เหลือก็เดี๋ยวเรามาจัดชุดกันนะครับผมทายสกอร์ให้ถูกต้องทั้ง3คู่ครับพร้อมกับติด #บูมบอลเต็งให้เรียบร้อยครบถ้วนนะครับทำถูกต้องตามนี้ก็จัดไปนะครับใครทายถูกทั้งหมดครับรับไปเลย 10,000 บาทสำหรับสมาชิก VIP ของผมและ 3,000 บาทสำหรับเพื่อนๆบุคคลทั่วไปนะครับคู่ปลอบใจราคา200 บาทวันนี้ขอไปที่ฟุตบอลสวิตเซอร์แลนด์แล้วกันนะฮะยังบอยกับซูริกผมว่าน่าจะสนุกสุดละส่วนเมื่อวานนี้ไม่มีใครได้รางวัลจากผมนะครับเพราะว่าฟุตบอล โปรตุเกสนี่จบเสมอ 3-3 ครับเป็นสกอร์ที่เหนือความคาดหมายมากๆเพราะฉะนั้นก็จบไปไม่มีอะไรนะครับส่วนคนที่ได้รางวัลเมื่อ2วันที่แล้วนะครับผมก็ไล่เคลียร์ไปหมดแล้วล่ะถ้าใครยังตกหล่นอยู่ทักมาหาผมที่ @บอม88 นะครับถ้าเกิดพูดใน YouTube ตรงนี้นี่ผมหาไม่เจอหรอกต้องทักมาใน LINE นะฮะโอเคเนาะตามนั้นนะครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวรอเจอกันใหม่คลิปหน้าพรุ่งนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าจะพักหรือเปล่าถ้ามีบอลน่าสนใจก็อาจจะทำคลิปลงนะครับยังไงติดตามกันได้นะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ